มาทุกคน พี่วุ้นมาแกะทุเรียน พี่วุ้นได้ทุเรียนมาน่าจะประมาณสองกิโลค่ะสองกิโลกว่าๆเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่ค่ะ ใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ โอ้หลายพูมากเลย สอง สาม สี่ ประมาณสี่พูอะทุกคน มาเรามาแกะทุเรียนกัน พี่วุ้นชอบกินทุเรียนมากเลยวันนี้ก็เลยซื้อมาทุเรียนแบบพรีเมียม หอมตั้งแต่อยู่ในรถแล้วกลิ่นแบบกลิ่นพรีเมียมมาก พี่วุ้นมีมีด แต่ว่ามันจะมีรอยอยู่แล้วแหละ มาทุกคนพี่วุ้นจะได้กินไหม เฮ้ยไม่ยากทุกคน ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากค่ะ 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 ไม่ยากแต่จะได้กินไหม คือมันมีรอยแตกอยู่นิดนึงอะ อืม โอ้ เห็นเนื้อทุเรียนแล้ว อืม โอ้ยทุกคนไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อืม หอมมาก โอ้โห ซื้อเป็นลูกเลยจ้าเขาไม่มีเป็นแพ็คขาย คืนก็เลย งั้นเอาเป็นลูกค่ะลองดูสิ ตรงนี้เป็นภูมันแบบเป็นซีกเล็กๆมันนะทุกคน เป็นซีกเล็กๆของเขา อืม หอมมากเลย ดูซิว่ามันจะฟินไหม ถ้ากินทั้งแบบแกะกินเองสดๆเลย อืมหอมมากเลยหมอนทอง หมอนทองจ้า อืมทุกคนอันนี้เป็น ซีกมันซอกมันเล็กๆนะคุณชิมดิ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยกว่า ถ้าให้เทียบนะอร่อยกว่าที่เขาแกะเป็นแพ็คมา อืมทุกคนหวาน อืม อร่อย อืม อันนี้เป็นพูแบบ ที่มันเล็กสุดนะ เมื่อกี้พี่วุ้นแกะโดนพูเล็กสุด แล้วก็จะแกะพูใหญ่ อร่อยมากทุกคน กินจาก ลูกมันแท้ๆนะ สดๆนะ อร่อยกว่าเยอะ อืม อืมทุกคน อืมหอม อืมอร่อยมากทุกคน คุ้มค่าทุกนาที อันนี้พี่วุ้นจะเจาะพูใหญ่แล้วนะ มาดูกันว่าพูใหญ่มันจะใหญ่ขนาดไหน อุ้ยแม่จ๋า คนแกะไม่เป็นก็อันตรายนะเนี่ย อืมมาดูพูใหญ่สิ มาดูพูใหญ่สิ มาดูพูใหญ่สิ อืม พูใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคน อืม ใหญ่มากๆเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวพี่วุ้นให้ดู พูใหญ่มากนี่ อืมมันฟินตรงที่มันแกะออกจากลูก แล้วมันสด มันหอม หอมกว่าที่เราแบบ หอมกว่าที่เราแบบซื้อเป็นแพ็คจริงๆเลยทุกคน อืม หอมมากฟินมากเลย ลูกนี้ พี่วุ้นซื้อมาหกสิบหกยูโร ได้ เมื่อกี้กีบเล็กใช่ไหมที่วุ้นทานไปชิมให้ดูเมื่อกี้แล้วก็มีหนึ่งสอง สามมีประมาณสี่พูทุกคน สี่พูถ้าให้นับอะนะสี่พูใหญ่นะ อืมมันแกะไปแล้ว หนึ่งพูใหญ่ อืม อร่อยมากเลยทุกคน อืม แกะไปกินไปเลย คือดี อืมทุกคน ฟินมาก อร่อย เนื้อดี มันคนละ feel กับที่เราซื้อเป็นแพ็ค อืม อืม ขอบคุณมากๆเลย ซื้อได้แบบได้ดีเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลย อืม อืม สวรรค์มากเลยทุกคน สวรรค์ของคนรักทุเรียน ลูกใหญ่มาก คุ้มมากทุกคน พี่วุ้นจะแกะแค่นี้แหละ แกะเท่าที่กิน กินแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยแกะพรุ่งนี้อีก อันที่เหลือนะคะ